สบายดีทุกคนพอกันอีกแล้วเลยก็ะซ้าเาล้ลา,าขว้บานบานเนาะเมื่อนี้เฮาจะผาไม่เห็ดเกี๊ยวหมูทอดกรอบพร้อมน้ำจิ้มแสบๆนอเห็ดง่ายๆไปเบิ่งวิธีเห็ดกันเลยเฮาก็มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยเฮาจะใส่เป็นแผ่นเกี๊ยวแล้วกับหมูบดซองขีดเด้อแล้วก็มีเป็นแค่รอดซอยต้นหอมหักฟักซีและกระเทียมเนาะก็เนอื้อเฮาก็มาตํากระเทียมกับหักฟักซีและหกักหอมหอมกันก่อนเลยตำให้ละเอียดเลยเร้อทุกคนเด้อ ราละเอียดดีเด้เอขอก็มามักมูกันเลยมูบดนีใส่มูติดมันหน่อยนึงเลยทุกคนมันจะได้หนุ่มเนาะแล้วหอก็ใส่น้ำตาลไปหนึ่งบวงตักกินซีอิ๊วขาวหรือบาบเป็นซอสปรุงรสกระไดหนึ่งบวงน้ำมันผืชเนาะเพิ่มความนุ่มให้มู ใส่กะน้ำมันหอยจากหนึ่งบวงตบถ่ายโดยพริกไทยเด้อทุกคนแล้วห้องกบคุกเขาทุกอย่างให้เขากันดีเนาะพวกเขากันดีซ้ำหนึ่งเดวห้องกะใสแครอทกะตุนหอมเลยทาใ้ทาใ,ให้บมหมักแครอทโบไซกะได่ดเด้อ แต่ว่าทาใซเดล่วมันก็เพิ่มประโยชน์แล้วก็เพิ่มสีสันเนาะเฮาก็นวดทุกอย่างให้เขากันดีอีกทีนึงหลังจากที่หนวดเขากันดีแล้วเฮากับแช่ตู้เย็นใบประมาณสิบหาาชั่วโมงเด้อเออสิบหานาที <laughs> สิบหาช่งแล้วระว่างที่ทาเฮากับมาตํา ขาก็ไม่เฮ็ดเป็นแจ่วน้ำจิ้มเลยเนาะทุกคนใส่หมักเพชอยูสามเม็ดแล้วก็เป็นกระเทียมสองหูกีบเนาะถ้าไผ่หมักเพชดหรือว่าไผ่เฮ็ดลายลก็สามารถปรับสูตรเติมเดอม้อเพราะตำตำแหลกตำละเอียดดีแล้วเล้องมาผสมเลยน้ำส้มสมายสู้ซีบวงเด้อแล้วก็จะเป็นซอสหมักเพชดหนึ่งบวงเนาะน้ำตาลน้นำตาลสามบวงกับเกลือหน่อยหนึ่ง แล้วก็ค้นทุกอย่างให้เขากันดีให้มันละลายดีเนาะเพอาะาได้ดีแล้วห้องกระไซหํำไปซ้ำบวงคนทุกอย่างอีกเทือนึงเนาะเดี๋ยวห้องกระไซหมกเพชรที่เ้าตำไปแล้วผสมได้เลย สูตรนี้บบได้ใส่แป้งเดอ้อเพราะว่าเขาจะใส่ไฟอ่อนเขียวไปจนมันเหนียวสมักเนาะแ้วเขาก็ไปต่างไฟเลยทุกคนใส่ไฟอ,อ่อ,อนๆเขียวไปเรื่อยถ้าให้เร่งด่วนกับโบตองบบตองเขียวอ่อนกับโบตรงเขียว,ออบบยวให้มันเหนียวก็ไไ้ใส่แป้งกระรแต่ว่าเขาเขาเขาบบไ้ใส่แป้งเนาะก็จะประมาณนี้เพรามันเหนียวได้สมักแเ้วเขาก็ใส่ขนอะไปจากปลายบวงเพิ่มความนัว พอเดเาห้อก็ผักไปก่อนเดวห่อมาเบืองมูเธอเ้ยไดชิมหาหน้าที่พอดีเนาะบล็อคชิมหาสม,ามองเฮอก็มห่อแผ่นเก้วกันเย้ยทุกคน,กนวิธีห่อกะเดวแต่พูมักเด้อมักห่อแบบไดก็ห่อแบบนั่นก็ไดเนาะสะดวกได้ก็ห่อแบบนั่นเนาะแต่ว่าเฮาจะห่อแบบนี้เด้อใส่น้ำลูกหมองขอบเนาะเวลาห่อมันจะได้ง่าย ต้องไปเห็ดมึงเด้อทุกคนเอยสูตรนี่ยนะกรอบๆเนาะโดยศาตร์มูม,มูมกะเข้มขุนดีแจวกะแสบแบเห็ดเป็นกับแก่มกะแสบเนาะทุกคนเนะาะกะจะห่อแบบนี้ง่ายๆดีทุกคนเยลยนี่แล้ว ้อบด้วก็ไปถอดกันเลยตั้งไฟกลางใส่น้ํามันลงไปเนาะให้มีน้ํามันลายด้วยบตรงการให้น้ํามันลายถอดได้ลายกาย็ไไรแต่ว่าเข้ามิน้้ำมันประมาณนี้ก็คอยถอดไปเนาะเอาลวงเทระอันระวังที่ถอดเท่ากับใส่ตัวนี้พริกใส่พริกก้าวพริก,รกไปพริกมากเนาะทุกคนเนาะเพื่อให น้ำมันมันเข่าได้ทั่วเทิงแล้วความกรอบมันจะได้กรอบทั่วเทิงเนาะมันก็นจะซุกไว้น้ำก็จะเดืองประมาณนี้เนาะแล้วพลิกไปพลิกมาแบบนี้เห็นง่ายๆทุกคนเลย พอได้เดืองซ้ำขม,มกักแล้วก็เอาขึ้นได้เลยกับประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะบ่บต้องใหม้มันเลื้ยงได้เดอ้อพอเวลาเขาขึ้นมาใส่จานมันก็จะซุกตืมเนาะกรอบๆเนาะทุกคนเนาะง่ายๆไปลองเค็มบ้างเด้อเจลกับเนีย,นย,ยเนเวนเนียวเนาะเนียวแบบบ่บต้องใส่แปะเสร็จแฉะน้ำกันเด้อทุกคนเอ้ยสุดท้ายแล้วก็ฝากส่องไดเด้อทุกคน ผักซองน้องไม้แน่กดติดตามและกดกระดิง่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องไม้เนเด้อ